ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ถ่ายให้แฟนคลับดูหน่อย ไม่เห็นว่ะ ถ่ายยังไงอะถ่ายยังไงถ่ายไม่เป็น
<laughs> มารับเบสนะครับ
เออ
เบสเอาเผื่อกล้องหน่อย ทำไมอ่ะ อ๋อเขาแบบหน้าสดเขาไม่อยากออก
โอเคโอเคไปเลย
ขออนุญาตคุณแม่นะครับขออนุญาตไปทานข้าวนะครับ
ครับ ขอบคุณด้วย มาให้กำลังใจน้อง
อะไรนะ อยากกินอะไร
โอเค บ๊ายบาย
โอเคครับ
ค่ะ ไปเลย
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ